สวัสดีค่ะ ชื่อสาวนีคำพรนะคะ ชื่อเล่นซอจอย เป็นเจ้าของร้านกันเองวัสดุก่อสร้างค่ะ สโลแกนก็คือสะดวกถูกดีค่ะ ประวัติร้านนะคะ ก็คือเฮียมาซื้อที่ตรงบริเวณนี้ค่ะ แล้วก็เริ่มทำ modern trade ก่อนเลยค่ะ ก็มีสินค้าฮาร์ดแวร์ก่อน แล้วก็ตามด้วยอิฐหินปูนทราย เริ่มเปิดธุรกิจตั้งแต่ปี 2550 ก็ดำเนินธุรกิจมาแล้วประมาณ 18 ปี ทุกประเภทนะคะที่เกี่ยวกับการสร้างบ้านนะคะ เริ่มตั้งแต่รากฐานยันหลังคานะคะ ก็จะมีหินปูนทราย เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณกระเบื้องสุขภัณฑ์ อุปกรณ์ไฟฟ้าประปาค่ะสีเคมีภัณฑ์ฮาร์ดแวร์ แล้วก็สกรู ก่อนอื่นเราก็ต้องดูคุณภาพของสินค้าก่อนเลยที่เราคิดว่าดีนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์ลูกค้าไหมสั่งมาแล้วลูกค้าจะมาซื้อซ้ำไหมใช้ดีไหมค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ถ้าเป็นทางร้านก็คือคุณภาพ แล้วก็ลูกค้ามาลูกค้าก็คือไม่มีปัญหาจุกจิกในการใช้ไม่ใช่ว่ายิงแล้วจะคดจะงออะไรเงี้ยค่อนข้างจะดีเลยค่ะ แล้วก็ลูกค้าถามหาเป็นประจำแล้วก็ขายดีขึ้นเรื่อยๆค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์นี้ จุดเด่นของร้านกันเองวัสดุก่อสร้างนะคะ ก็คือตามชื่อเลยค่ะ ก็คือมีความเป็นกันเองกับลูกค้าเราก็ดูแลตั้งแต่ช่างนะคะ ช่างประจำท้องถิ่นแล้วก็ช่างจากที่อื่น ผู้รับเหมาเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านเนี่ยเราพร้อมให้คำปรึกษานะคะ ซึ่งบางทีเจ้าของบ้านเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีความรู้นะคะ เราก็สามารถให้คำปรึกษาเขาได้ในทุกๆเรื่องทุกผลิตภัณฑ์บางครั้งเนี่ยลูกค้าแค่วัดพื้นที่มาปูกระเบื้อง เราก็ให้ทีมไปดูให้หลังคาแล้วก็ได้ปรึกษาได้ทุกๆเรื่องค่ะ แล้วก็เรามีทีมตลาดนะคะ บริการหลังการขายบางทีก็ไปสอบถามออกหน้างานไปดูค่ะ ดูแลลูกค้าแล้วก็มีบริการก็คือแบบโทรมาแล้วก็เราไปจัดส่งได้เลย ลูกค้าไม่จำเป็นต้องเข้ามาในร้านก็ได้ค่ะ
ซื้อเหล็กครับโดนแล้วครับไม่มันสิ10 ปีแล้วครับกับประทับใจบริการดีรวดเร็วทันใจพนักงานก็สวยบอกหยังกะบอกสิเอานั่นอันนี้ก็ไปหยิบให้ย่างไปเอาให้รวดเร็วทันใจดีเป็นตาฮักมีแต่เป็นผู้ตาฮัก
10 กว่าปีเลยครับผมก็ทั่วไปครับหมดทุกอย่างนะครับบริการดีครับผมเยี่ยมเลยครับการบริการก็ทุกอย่างครับพนักงานก็คุยดีแนะนำดีสินค้าทุกอย่างพนักงานก็แนะนำให้ดีครับผมเวลาส่งของก็เป๊ะตามเวลาครับ
ลูกค้าสามารถ walk in เข้ามาซื้อสินค้าทางร้านได้เลยนะคะ หรือช่องทางออนไลน์นะคะ ทาง Facebook โทรศัพท์ แล้วก็ LINE ค่ะ ซึ่งเราจะมีแอดมินตอบคำถามให้กับลูกค้ากันเองวัสดุก่อสร้างนะคะ ตั้งอยู่เลขที่ 24 ถนนแจ้งสนิทนะคะ ถ้ามาจากอุบลก็สังเกตขวามือค่ะ ถ้าเห็นโลตัสแล้วก็เลยมาอีกนิดนึงก็จะเป็นร้านกันเองวัสดุแล้วค่ะ แต่ทีนี้ถ้ามาจากทางยโสนะคะ อีกด้านหนึ่งก็สังเกตซ้ายมือนะคะ ก็จะผ่านปั๊มปตทก่อน แล้วก็เข้ามาเลนในก็จะเป็นร้านค่ะ แล้วก็ข้างหน้าก็จะมีป้ายหจกกันเองวัสดุป้ายใหญ่ๆ สังเกตได้ค่ะ ค่ะหจกกันเองวัสดุก่อสร้างนะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ตั้งแต่ช่างผู้รับเหมาเจ้าของบ้านนะคะ แล้วก็กันเองวัสดุก่อสร้างเนี่ยก็อยากให้สมัครสมาชิกช่างไว้นะคะ เพราะว่าเราจะมีคะแนนมีแต้มปลายปีแล้วก็จะมีของสมนาคุณ แล้วก็มีเลี้ยงโต๊ะจีนมีหมอลำให้ดูด้วยค่ะเชิญชวนนะคะ